สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ พ่อครับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ อยู่บนเขานะครับ มุ่งหน้าอำเภอแม่สอดครับผม ไปขับขี่เส้นทางเส้นนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยครับ ตามกฎจราจรเด้อครับ ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาครับเป็นกำลังใจให้ บ่าวภาสพาเลาะเด้อครับ ภารกิจเที่ยวนี้ สามจังหวัดครับ ดอยค่าเด้อครับเดี๋ยวนี้ครับ ภารกิจสามจังหวัดครับ ผ่านหากระตือนครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศเด้อครับเด้อ ถนนเส้น จังหวัดตากแม่สอดนี่ครับต้อง แก่งเด้อครับเด้อต้องใจต้องลอยนะครับบ่ว่ารถเก๋งบ่ว่ากระบะบ่ว่ารถพ่วงสิบล้อครับใจต้องแน่นครับต้องแก่งครับ หวาดเสียวทุกเส้นทางครับหวาดเสียวตลอดครับ เบิ่งหุบเขาครับ บ่พลาดไปภารกิจ อำเภอแม่สอดกันแล้วก็สิไปอำเภอพบพระลั่นสุดท้ายเด้อครับ จังสิลงเขาไปจังหวัดตากครับมุ่งหน้า จังหวัดลำปาง ไป จังหวัดเชียงใหม่ครับต่อเลยครับ ไปอำเภอสารภีครับไปรับงานที่พุ่นนี่ครับ ภารกิจแถวนี้ หนึ่งพัน หกร้อยกิโลครับ ไป ขึ้นไปเชียงใหม่ครับขึ้นไปอำเภอสารภีครับไปรับงานที่พุ่นนี้ครับ มักคลิปนี้สอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ พลาดสิลงคลิปนี้เลยนะครับมานี่ เกี่ยวครับถนนครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาเด้อครับเด้อ บาดเสียวตลอด เส้นทางเลยเด้อครับ คอยไปคอยมาครับ อีกสี่สิบหกกิโลครับ อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาดเจ็ดสิบหกกิโลครับ บรรยากาศ เปลี่ยนใจอยู่ครับฝนบ่ตกครับครึ้มซื่อๆครับมื้อนี้ครับภาวนาจะให้ตกครับ อันนี้ขึ้นเขตดอยค่าครับนี่ ชมบรรยากาศด้านข้างเด้อครับ สวยๆเลยครับ สวยงามครับบรรยากาศครับ บกไฟแดดไปไหนครับ อากาศเป็นใจครับ ชอบคลิปนี้มักคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อ ถนนทางดีครับเฮ็ดใหม่ครับ ถนนเส้น จังหวัดตากอำเภอแม่สอดครับ สวยงามครับ ภารกิจอำเภอพบพระแล้วก็สิได้ลงครับ ป้าพาก็จะได้ครับ ลงไปครับให้หมู่นอนครับวันนี้หมู่กำลังกลับอยู่ครับแจ้งกัน กลับไปพุ่นแล้วครับไปลำปางต่อครับลำปางไปอำเภอสารภีพุ่นแล้วครับ สวยงามครับถนนเส้นนี้ครับระมัดระวังเด้อครับ ขึ้นรถมากกับขาสั่นดิกๆแล้วครับ ใจต้องกล้านะครับถนนเส้นนี้ ไปมากอะ ขาสั่นทุกคนแหละครับ ถ้าบ่ได้มาดูก็กล้าใจกล้าอยู่ครับไปแล่นเส้นทางนี้บ่อยครับ ไม่ค่อยมากอะ ค่อยไปค่อยมาครับระมัดระวังครับเส้น สวยงามครับบรรยากาศครับ ห่างไปเกือบเดือนครับบ่าวภาสได้มาอีกรอบหนึงครับ บ่ถึงเดือนเกือบเดือนเดือนครับ ได้มาภารกิจ จังหวัดตากครับ ขึ้นเขามาอำเภอแม่สอดครับอำเภอ พบพระอำเภอแม่ระมาด แล้วก็อำเภอท่าสองยางเด้อครับ ไปส่งของครับ